ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ 259 จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธคยาสืบต่อจากคราวที่แล้ว ซึ่งพุทธคยาในปัจจุบันนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางของการจาริกแสวงบุญของชาวพุทธทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว กัมพูชา พม่า ศรีลังกา ธิเบต จีน เกาหลี เวียดนาม มองโกเลีย ไต้หวัน ญี่ปุ่น ภูฏาน และชาวพุทธอินเดียเอง รวมทั้งชาวพุทธตะวันตกที่นับถือพุทธศาสนา ต่างก็มุ่งมั่นมากราบสักการะที่นี่ จึงกลายเป็นศูนย์กลางของชาวพุทธนานาชาติ ในแง่ของเศรษฐกิจแล้วก็นำเงินตราเข้าประเทศอินเดียมิใช่น้อยเหมือนกัน ดังนั้นรัฐบาลอินเดียจึงได้เอาใจใส่ในการดูแลดีพอสมควร วันนี้จะพาท่านทั้งหลายไปรู้จักกับความพยายามในการฟื้นฟูพุทธคยากัน ปัจจุบันพุทธคยานั้นมี 3 หน่วยงานที่ดูแลพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่ หน่วยงานที่ 1 นั้นก็คือหน่วยงานสำรวจทางด้านโบราณคดีของอินเดีย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Archaeological Survey of India หรือกรมโบราณคดีของอินเดียมีชื่อย่อว่า ASI หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่สำรวจทางด้านโบราณคดี มีหน้าที่ในการบูรณะขุดแต่งและรักษาโบราณสถานให้คงอยู่ โดยมีสำนักงานใหญ่นั้นอยู่ที่กรุงนิวเดลี หน่วยงานที่ 2 นั้นเรียกว่าคณะกรรมการบริหารเจดีย์พุทธคยา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Bodhagaya Temple Management Committee มีชื่อย่อว่า BTMC ซึ่งมีคณะกรรมการ 8 ท่านเป็นชาวพุทธ 4 ท่าน ชาวฮินดู 4 ท่าน โดยประธานของคณะกรรมการชุดนี้ต้องเป็นชาวฮินดู กฎหมายนี้ออกโดยวิธานสภาของรัฐพิหาร เพื่อมาดูแลบริหารงานในพื้นที่พุทธคยา พุทธคยาแห่งนี้จึงมีลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่น เพราะที่อื่นนั้นกรมโบราณคดีของอินเดียก็มีอำนาจเต็มในการบริหารจัดการ แต่ที่นี่นั้นจะมีคณะกรรมการเข้ามากำกับดูแลควบคุมในการบริหารจัดการด้วย คณะกรรมการชุดนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันใน EP นี้ คณะกรรมการชุดที่ 3 เราเรียกว่าคณะกรรมการจัดทำแปลนของพุทธคยา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Bodhgaya Master Plan ก่อตั้งในปี 2502 เพื่อทำ Master Plan วางผังอาคารสถานที่ พื้นที่เอกชน วัดสังฆาราม สวนสาธารณะต่างๆ ในแปลนนั้นมีความคิดถึงขนาดจะสร้างรถไฟใต้ดินด้วยซ้ำไปอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพ แต่คณะกรรมการชุดนี้ก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรนักในการพัฒนาพุทธคยา การพัฒนาพื้นที่จึงเป็นไปอย่างสเปะสปะ แปลนที่คณะกรรมการทำไว้แทบจะไม่มีบทบาทในการกำกับดูแลเลย วันนี้จะพาท่านทั้งหลายไปชมวังมหันซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในพุทธคยาแห่งนี้ เรื่องราวของมหันนั้นจะได้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังต่อไป พวกเราเดินทางออกจากบริเวณพุทธคยามุ่งหน้าผ่านตลาดสดที่จอแจไปด้วยแม่ค้าแม่ขายและผู้คนเดินขวักไขว่ผ่านถนนเล็กๆก็มาถึงปากทางเข้าปากทางตรงนี้ก็จะมีซุ้มประตู มีการพัฒนาดูแลพอสมควรหลังจากที่ปล่อยให้ทรุดโทรมอย่างหนัก มีป้ายเขียนบอกว่าศรีสังกราจารย์ปรัมปรา และคำว่ามหันตะมัดก็คือวัดมหันตะ ฝั่งซ้ายขวาของประตูทางเข้านั้นจะมีพุทธรูปหินดำที่นำมาจากพุทธคยามาโบกทับไว้ที่ผนังทั้งซ้ายขวาด้วย เปรียบเหมือนกับเป็นยามเฝ้าประตูเลยทีเดียว พระพุทธรูปเหล่านี้ก็นำมาจากเจดีย์พุทธคยานั่นเอง เดินเข้ามาตรงบริเวณทางเดินปัจจุบันนี้ก็ปูด้วยหินทรายแดงก็สะดวกสบายมีการปรับปรุงปลูกไม้ดอกไม้ประดับให้ดูดีขึ้น มาถึงตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเราจะเลี้ยวขวาก่อนเพื่อไปยังบริเวณที่เป็นพื้นที่ปลูกพืชของวัดแห่งนี้ พื้นที่ตรงบริเวณนี้ท่านทั้งหลายในอดีตก็เป็นวัดพม่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นวัดพม่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกัน บริเวณลายรอบพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีซากของพระพุทธรูปหินดำและเจดีย์ที่แตกหักกระจายอยู่ทั่วไป ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นศิลปะแบบพม่า เป็นอาคารเล็กๆ ภายในก็จะจารึกหินอ่อน มี3ภาษาก็คือภาษาบาลีฮินดีและพม่า บันทึกการบูรณะเจดีย์พุทธคยาของกษัตริย์พม่าไว้ ที่ตรงนี้เดิมกษัตริย์พม่านั้นขออนุญาตจากมหันเพื่อทำเป็นวัด ซึ่งในตอนนั้นก็มีการอนุญาต แต่ว่าต่อมาก็รกร้างไป อาคารสถานที่ก็ถูกทิ้งร้างจนพังเสียหาย มหันก็เลยยึดครองพื้นที่ทั้งหมดก็เหลือแต่อาคารที่เป็นจารึกนี้เท่านั้น จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายวกกลับมาตรงบริเวณทางเดินตรงนี้ในยุคที่รุ่งเรืองนั้นมหันซึ่งเป็นนักบวชในศาสนาฮินดูนิกายสัญญาสีแต่งกายด้วยผ้าสีส้ม ลักษณะคล้ายๆกับพระสงฆ์ทางพุทธศาสนาไม่มีครอบครัว ซึ่งเป็นนิกายสังกราจารย์ได้มาสร้างอาสมไว้ตรงนี้ ความเป็นมานั้นก็คือพ.ศ. 2133 หรือค.ศ. 1590 มีนักบวชสัญญาสีนิกายมหันแบบสังกราจารย์ท่านหนึ่งเดินทางจาริกมาที่นี่แล้วก็ได้สร้างอาสมขึ้น เขามีนามว่าโคเสนคามันทิคีรีในสมัยที่เขาเดินทางมาแล้วสร้างอาสมที่นี่นั้นพุทธศาสนาได้ล้มสลายลงจากอินเดียพุทธสถานต่างๆรกร้างไม่มีพระสงฆ์ไม่มีชาวพุทธดูแลถูกปล่อยทิ้งร้างดังนั้นมหันกลุ่มนี้ก็เลยถือโอกาสได้มาสร้างอาสมในพื้นที่ทางพุทธศาสนา เมื่อโคเสนได้เสียชีวิตลงลูกศิษย์ก็ได้เป็นเจ้าวาดสืบเนื่องมาตามลำดับพ.ศ. 2267 มาถึงมหันผู้มีนามว่ามหาเทวคีรีก็ได้ให้ความร่วมมือกับชาวมุสลิมผู้เป็นผู้ปกครองในสมัยนั้นก็คือมามุชชาเขาจึงได้รับรางวัลนั้นก็คือให้อำนาจในการครอบครองพื้นที่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามหันก็เลยได้เป็นเจ้าของพื้นที่พุทธคยาทั้งหมด สำหรับมหันที่ปกครองพุทธคยานั้นมีทั้งหมดอยู่16องค์ดังต่อไปนี้ 1ก็คือโคเสนคามันทิคีรี 2ชัยตัญญาคีรี 3มหาเทวคีรี 4ลานนาถคีรี 5เกศวคีรี 6ราควคีรี 7รามหิตคีรี 8ภาลักคีรี 9ศิวคีรี 10ไพปัตคีรี 11เหมนารยันคีรี 12กฤษณทายันคีรี 13หริหระคีรี 14ศรีสตนันทคีรี 15ศรีสุทัศนคีรี และปัจจุบันก็คือศรีราเมศคีรี ในยุคของมหันท่านที่ 11 ในยุคที่อังกฤษปกครองอินเดียได้มีนักประพันธ์ชาวอังกฤษผู้มีนามว่าเซอร์เอ็ดวินอาร์โนลด์ได้เดินทางมาเยี่ยมชมที่พุทธคยาในปีพ.ศ. 2422 ได้เห็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า และมหันเองก็ทำพื้นที่สกปรกหนำซ้ำยังเอาแพะและแกะไปเชือดคอบูชายันด้านในของพระเจดีย์ด้วยเขาจึงเกิดความสังเวชใจและได้ประพันธ์หนังสือชื่อประทีปแห่งเอเชียหรือ Life of Asia ในปีพ.ศ. 2426 เมื่อมีโอกาสได้ไปปาฐกถาธรรมเขาก็จะพรรณนาว่าพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกชาวพุทธละเลยไม่ใส่ใจปล่อยให้รกร้างเป็นที่น่าสังเวชใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เกาะลังกาซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษในสมัยนั้นก็มีบุรุษท่านหนึ่งชื่อว่าเดวิดเหมวิตรเน เป็นเด็กหนุ่มที่มีการศึกษาดีเกิดในตระกูลชาวพุทธได้ศึกษาพุทธศาสนาจากวัดและจากครูบาอาจารย์หลายท่านที่เป็นพระสงฆ์ มีความรู้ความชำนาญทางด้านพุทธศาสนาพอสมควร ครั้นได้อ่านหนังสือประทีปแห่งเอเชียจึงมีความสนใจอยากจะมาสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็คือพุทธคยา จึงได้เดินทางมาในปีพ.ศ. 2434 เมื่อมาเห็นพุทธคยาก็ได้กราบที่พระแท่นวัชรอาสน์ทำให้เกิดปีติแผ่ซาบซ่านอย่างไม่เคยมีมาก่อน ตอนแรกก็ตั้งใจจะอยู่ไม่นานก็จะกลับประเทศ แต่พอทราบว่าพุทธคยานั้นไม่ได้เป็นสมบัติของชาวพุทธแล้ว แต่ตกเป็นสมบัติส่วนตัวของพวกมหันต์จึงได้ตั้งอธิษฐานจิตใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่าจะไม่แต่งงาน จะทุ่มเททั้งชีวิตนี้เพื่อการกอบกู้พุทธคยาให้เป็นสมบัติของชาวพุทธให้ได้ ตั้งแต่นั้นมาจึงได้เปลี่ยนนามเป็นอนาคาริก แปลว่าผู้ไม่มีเรือน และก็ใช้นามสกุลว่าธรรมปาละ เขาได้ก่อตั้งสมาคมมหาโพธิ์ของอินเดียขึ้นที่กัลกัตตาเป็นแห่งแรก จากนั้นก็กระจายไปหลายพื้นที่เลยทีเดียว สมาคมมหาโพธิ์ที่ธรรมปาละก่อตั้งนี้ ได้ชื่อว่าเป็นสมาคมทางด้านพุทธศาสนา สมาคมแรกของอินเดียได้รณรงค์เผยแผ่พุทธศาสนาทั้งปาฐกถาทั้งออกวารสาร และการเข้าหานักการเมือง เข้าหาชุมชนชาวพุทธผู้มีอำนาจทั้งหลายในสมัยนู้น ธรรมปาละได้มีโอกาสได้พบกับหลายท่านเลยทีเดียว เช่น มหาตมะคานธี ศรีชวาหลาลเนรู ดร.ราธากฤษณัน ดร.ราเชนทรปราสาท และนักการเมืองในพรรคคองเกรสเป็นจำนวนมาก เพื่อโน้มน้าวให้ช่วยเหลือในการฟื้นฟูพุทธคยาให้เป็นสมบัติของชาวพุทธ ท่านเหล่านั้นก็ได้แต่เห็นใจแต่ก็ช่วยอะไรได้ไม่มากนัก อนาคาริกธรรมปาละได้เคยเดินทางมาไทยพม่าญี่ปุ่นเวียดนาม เพื่อช่วยผลักดันเรียกร้องในเรื่องนี้ โดยขอให้รัฐบาลเหล่านั้นได้ช่วยกดดันมหันต์ให้ปล่อยเจดีย์พุทธคยาให้เป็นสมบัติของชาวพุทธ แต่ก็ต้องผิดหวัง เช่นในไทยนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยนั้นต่างก็เพิกเฉยและถือว่ามิใช่ธุระเพราะจะเป็นการแทรกแซงกิจการภายใน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ให้ทัศนะว่าไม่ควรที่ชาวพุทธจะไปยึดเอาโบสถ์ฮินดูกลับคืนมาเพราะเป็นสมบัติของเขาไปแล้ว จนกระทั่งพระองค์ได้เสด็จมาพุทธคยาได้เห็นผลงานของท่านธรรมปาละจึงได้ชมเชยในความพยายามของท่าน ที่พม่านั้นท่านได้แรงสนับสนุนจากชาวพุทธมาก ได้สามเณรมาอยู่ด้วย2รูปในสมัยนั้นก็คือสามเณรสุริยะและสามเณรจันทิมา ซึ่งต่อมาสามเณรจันทิมานี้ก็คือท่านอูจันทรมณีพระมหาเถระที่มีชื่อเสียง ท่านอยู่ในอินเดียเป็นเวลายาวนานจนได้สัญชาติอินเดีย เป็นอดีตเจ้าวาดวัดพม่าที่กุสินารา และที่สำคัญก็คือ เป็นพระอาจารย์ผู้ให้ศีลแก่ดร.บาบาสาหิบอัมเพชกาในคราวเปลี่ยนศาสนาครั้งใหญ่ที่ทิกสภูมิเมืองนาคปู้ พ.ศ. 2500 ด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างธรรมปาละกับมหันก็เป็นไปด้วยความเย็นชา เพราะมีการประทะคารมหลายครั้ง บางครั้งก็มีการทุบตีความรุนแรงเกิดขึ้น พระญี่ปุ่นที่มาจำพรรษาด้วยก็ได้รับผลกระทบถูกตีได้รับบาดเจ็บ พระพุทธรูปที่นำมาจากญี่ปุ่นก็โดนทุบเสียหาย ตัวท่านเองก็บาดเจ็บไม่ใช่น้อยเหมือนกัน แต่ก็ไม่ละความพยายามต่อสู้ในหลากหลายวิธี และก็ได้ฟ้องศาลขอให้ศาลบังคับให้มหันวางมือพุทธคยาให้ชาวพุทธได้เข้าดูแล เพราะในอินเดียนั้นไม่มีศาสนสถานที่ไหนจะถูกยึดครองโดยศาสนิกชนในศาสนาอื่น พ.ศ. 2475 อนาคาริกธรรมปาละก็ได้ตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุที่สารนาถอธิษฐานจิตก่อนที่จะมรณภาพขอให้เกิดในอินเดีย เกิดในตระกูลพราหมณ์เพื่อจะได้ต่อสู้กอบกู้พุทธศาสนาต่อไป ในขณะที่บวชนั้นก็ได้นามว่าศรีเทวมิตรธรรมปาละ และก็ได้มรณภาพในปี 2476 ความพยายามในการกอบกู้พุทธคยาก็ยังไม่คืบหน้ายังไม่เห็นผล ภาระหน้าที่จึงเป็นของเทวปริยวาริสิงหะ ซึ่งเป็นเลขานุการสมาคมเป็นลูกศิษย์ของท่านนั่นเองสำหรับท่านธรรมปาละแล้ว ด้วยความดีของท่านที่ต่อสู้เพื่อพุทธศาสนากรมไปรษณีย์ของอินเดียก็ได้นำภาพของท่านไปใส่ในสแตมป์ในปี 2557 หรือค.ศ. 2014 ที่ผ่านมาด้วย ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง พ.ศ. 2492 หรือค.ศ. 1949 หลังจากได้เอกราชมาไม่นานด้วยความวิ่งเต้นล็อบบี้อย่างยาวนานในวิธานสภาของรัฐพิหาร ในที่สุดสภาก็ได้ออกกฎหมายเข้ามาบริหารพุทธคยา โดยให้คณะกรรมการเป็นพุทธ4ท่าน ชาวฮินดู4ท่าน ตัวประธานเองเป็นนายอำเภอ และที่สำคัญต้องเป็นชาวฮินดูด้วย ซึ่งพระราชบัญญัติข้อนี้ก็ปรับเปลี่ยนไม่นานนี้เองนั้นก็คือตัวนายอำเภอคยานั้นจะนับถือศาสนาใดก็ได้ แต่ก่อนนั้นถ้าเป็นนายอำเภอคยาถ้าไม่นับถือศาสนาฮินดูต้องไปหาคนที่เป็นชาวฮินดูมาเป็นประธาน เมื่อกฎหมายได้ผ่านสภาเรียบร้อยแล้วใช่ว่าคณะกรรมการชุดนี้จะทำงานได้ทันที เพราะเกิดความไม่พอใจกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายพุทธนำโดยเทวปริยวาลิสิงหะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านธรรมปาละก็ไม่พอใจเพราะพรบออกมานั้นจะต้องเป็นของชาวพุทธทั้งหมดไม่ใช่ครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้ ฝ่ายมหันเองก็ยิ่งไม่พอใจเพราะสูญเสียผลประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่บริเวณพุทธคยาเป็นจุดสถานที่แสวงบุญมีเงินบริจาคจำนวนมาก จึงฟ้องศาลขอให้ระงับพรบฉบับนี้พรบฉบับนี้จึงถูกยื้อมานานประกาศใช้ไม่ได้ในที่สุดดร.ราเชนทรปราสาทอดีตประธานาธิบดีของอินเดียได้เดินทางมากราบต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงได้เรียกทั้งฝ่ายมหันและฝ่ายพุทธไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวท่านได้กล่าวกับตัวแทนพุทธว่าขอให้ยอมรับพรบนี้เถิดได้ครึ่งหนึ่งก็ดีกว่าไม่ได้โอกาสที่จะมีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยแค่นี้มหันก็ยังไม่ยอมได้น้อยดีกว่าไม่ได้อนาคตค่อยว่ากันอีกทีจากนั้นท่านก็ไปคุยกับฝ่ายมหันว่าขอให้ยอมเพื่อภาพลักษณ์ของอินเดียด้วยเพราะอินเดียเป็นแดนพุทธภูมิถ้ามหันยังปกครองอยู่อย่างนี้จะมองหน้าชาวพุทธทั่วโลกได้อย่างไร เขาจะมองว่าฮินดูนั้นรังแกพุทธศาสนาชาวฮินดูเราก็เก็บปวดจากกรณีอโยธยาซึ่งชาวมุสลิมไปสร้างมัสยิดครอบทับโบสถ์พระรามแล้วเรายังจะมาทำกับชาวพุทธอย่างนั้นอีกหรือ จากการเกลี้ยกล่อมของท่านในคราวครั้งนี้ในที่สุดมหันก็ยอมและถอนฟ้อง ฝ่ายพุทธเองก็ยอมจึงตกลงใจเปิดโอกาสให้คณะกรรมการดูแลพุทธคยาชุดแรกเข้าบริหารในปีพ.ศ. 2498 หลังจากที่ยื้อพรบนี้มาถึง6ปีพรบฉบับนี้ให้คณะกรรมการมีอายุในการบริหาร4ปี ส่วนมหันเป็นคณะกรรมการถาวรหมายความว่าจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อตายเท่านั้นเมื่อคณะกรรมการชุดนี้บริหารแล้วก็มีผลดีหลายอย่างพุทธคยาก็ได้รับการพัฒนามากขึ้นความสะอาดก็มีมากขึ้นตรงบริเวณรายรอบเจดีย์พุทธคยาก็มีการดูแลให้สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบมากกว่าเดิม ครั้นต่อมาพ.ศ. 2537 ชาวพุทธใหม่ จากเมืองนาคปุระนำโดย 1 ท่านนาครชุนสุรสาไซซึ่งเป็นพระสงฆ์ญี่ปุ่นแต่บวชแบบเถรวาท 2 พระอาจารย์ขยาเนศวาระชาวพม่า ได้สัญชาติอินเดีย 3 ดร. ซีพีรอยชาวพุทธที่พุทธคยา ได้ระดมชาวพุทธนับหมื่นมาประท้วงที่พุทธคยาเพื่อให้ยกเลิกคณะกรรมการชุดนี้แล้วให้ชาวพุทธเข้าบริหารทั้งหมด การประท้วงนั้นเป็นไปอย่างยืดเยื้อ โดยมีการอดข้าวประท้วงทั้งพระสงฆ์และฆราวาสชาวพุทธเป็นจำนวนนับเดือนเลยทีเดียว จากนั้นก็ยังมีการรณรงค์เดินเท้าไปถึงสภาที่เมืองปัตตนะได้พบกับมุขมนตรีในสมัยนั้นก็คือศรีลารูปราสาทยาดาว แต่ความพยายามก็ไม่สำเร็จ แม้จะไม่สำเร็จแต่ท่านนาคารชุนสุรไซไซและท่านขยาเนสวาระ ซึ่งเป็นคณะกรรมการหัวหอกในการประท้วงในครั้งนั้น ก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการฝ่ายพุทธหลายสมัย ส่วนคณะกรรมการดูแลพุทธคยาในปัจจุบันนี้ก็คือพ.ศ. 2568 ก็ประกอบด้วย 1. ท่านศรีสสังกะสุพังกร ซึ่งเป็นนายอำเภอเป็นฮินดู 2. ท่านธรรมธีโร วงเล็บปรีมาพันเต ท่านก็เป็นชาวอินเดียเป็นกรรมการฝ่ายพุทธ 3. พระทีโอโกโนกิ เป็นชาวญี่ปุ่นแต่ได้สัญชาติอินเดียก็เป็นกรรมการฝ่ายพุทธ 4. ศรีกิรันลามะ ก็เป็นชาวอินเดียเป็นกรรมการฝ่ายพุทธ 5. ดร.อรวินทกุมารสิงห์เป็นชาวอินเดียเป็นกรรมการฝ่ายฮินดู 6. ศรีเมถุนมันชี เป็นชาวอินเดียเป็นกรรมการฝ่ายฮินดู 7. ศรีมหันตะราเมศคีรี ซึ่งเป็นมหันเป็นชาวฮินดู 8. ดร.มหาสเวตา มหารถี เป็นกรรมการและเป็นเลขานุการเป็นชาวพุทธ ทั้งหมดก็มีอยู่ 8 ท่าน ในปัจจุบันความพยายามที่จะเปลี่ยนคณะกรรมการทั้งหมดให้เป็นชาวพุทธก็ยังมีอยู่ เราจะได้เห็นข่าวพระสงฆ์และชาวพุทธอินเดียมาประท้วงอยู่พุทธคยาอย่างต่อเนื่อง ส่วนจะสำเร็จหรือไม่อนาคตเท่านั้นที่จะเป็นตัวตัดสิน หลังจากที่พาท่านทั้งหลายได้ฟังความเป็นไปเป็นมาในการกอบกู้พุทธคยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในของวังมหันกัน วังมหันตรงนี้ก็สร้างตั้งแต่ปี 2489 แล้วก็บูรณะมาตามลำดับเป็นอาคาร2ชั้น เป็นที่อยู่ของพระฮินดูนิกายมหัน เมื่อถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปชมด้านใน ตรงบริเวณด้านในนี้ก็มีการนำเอาพระพุทธรูปรอยพระพุทธบาทพระสถูปที่ทำจากหินดำนำมาแปะไว้ที่ผนังนี้เป็นจำนวนมาก ชาวพุทธไทยถ้ามีโอกาสก็จะมักจะเอาทองมาปิดที่องค์พระก็ทำให้เสียรูปทรงพอสมควรเหมือนกัน ชาวพุทธอินเดียได้พยายามทำหนังสือถึงรัฐบาลอินเดียให้ย้ายเข้าไปเก็บในพิพิธภัณฑ์แต่มหันก็ไม่ยินยอม โบราณวัตถุของพุทธศาสนาหลายชิ้นก็เลยมาประดิษฐานไว้ที่นี่ จากนั้นก็จะพาทุกท่านเดินออกมานอกอาคารที่เป็นที่ตั้งของวังมหัน ออกมาทางด้านทิศตะวันออกเดินผ่านประตูใหญ่ จากนั้นก็จะเลี้ยวขวานิดนึงตรงซอกตรงนี้ท่านทั้งหลายติดกับแม่น้ำเนรัญชลา จะมีรูปพระโพธิสัตว์จุนทาของฝ่ายมหายานประดิษฐานไว้ทำจากหินดำมีทั้งหมดอยู่16กรแต่เสียหายไปบางส่วนสร้างประมาณพ.ศ. 1500 เศษ เดิมทีก็อยู่บริเวณเจดีย์ Buddhagaya แต่มหันก็นำมาตั้งไว้ตรงนี้ ที่ฐานของรูปเคารพนี้มีจารึกภาษาสันสกฤตอักษรสมัยปาละเขียนว่า สิทธังเทยธรโมยังประวละมหายานะยายิโน มหากสะปตะราทยักษะการณิกะสีสุพังกรัสยะ ยัตอัตระปุญญังตัตภวตุอาจริโยปัทยายามาตาปิตริปูระวังขมังกริตวาสกระสตวาวะเสนะอนุตตรชยานาวาปตเย แปลว่าไทยธรรมคือการสร้างพระโพธิสัตว์นี้เป็นของศรีสุพังกร ซึ่งเป็นผู้นับถือพุทธศาสนามหายานอันประเสริฐและเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นสูงเป็นอาลักษณ์วงเล็บคนจารึกหรือจดบันทึก บุญใดที่เกิดจากการสร้างรูปเคารพนี้ขอบุญนั้นจงสำเร็จแก่อาจารย์อุปัชฌาย์บิดามารดาและขอให้สรรพสัตว์ได้บรรลุโมกขธรรมขั้นสูงสุดด้วยเทอญ นี่คือจารึกที่เขียนไว้ที่ฐานของพระโพธิสัตว์จุนทาพระโพธิสัตว์แห่งความมีเมตตาของฝ่ายมหายานเจ้าภาพที่สร้างก็คือท่านศรีสุพังกรซึ่งนับถือฝ่ายมหายานที่ประเสริฐตามที่ระบุไว้ในจารึก จากนั้นเดินลงมาตรงบริเวณนี้ท่านทั้งหลายตรงนี้ก็คือทางเดินลงแม่น้ำเนรัญชลา ซึ่งฝ่ายมหันนั้นก็ทำเป็นคอนกรีตเป็นบันไดทางลง แต่ที่น่าสนใจก็คือ ได้นำเอาหินดำเป็นโบราณวัตถุทางด้านพุทธศาสนาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนำมาเรียงรายมาให้คนเดินขึ้นเดินลงเหยียบไปเหยียบมาอยู่ครั้นต่อมาก็มีการประท้วงก็ได้รื้อไปบางส่วนแต่บางส่วนนั้นก็ยังจมในทรายในริมแม่น้ำเนรัญชลานี้เอง นี่ก็คือทางลงแม่น้ำเนรัญชลาฝั่งที่เป็นวังมหัน ท่านผู้ชมทุกท่านกว่าจะมีวันนี้พุทธคยาก็ได้มีบุรุษใจเพชรได้ต่อสู้มาหลายยุคหลายสมัย จนเป็นพุทธคยาในปัจจุบันนี้ถ้าปราศจากการต่อสู้แบบเอาตัวเข้าแลกแล้วโฉมหน้าของพระเจดีย์พุทธคยาอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร